ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นตะกรุดลูกปืน นะครับที่เป็นสามกษัตริย์ออกมารุ่นแรกนะท่านผู้ชมอ่าคืออันนี้ นะครับอันนี้อันนี้จะเป็นตะกรุดไม้มงคล ออกมาประมาณปีห้า ห้าแปดห้าเก้านะไม้มงคลของเขาสุนโมเหมือนกันนะอันนี้เป็นไม้นะเป็นไม้พยุงนะครับมีสามไม้ด้วยกันนี่แหละนะนี่ไม้พยุงนะแตกต่างกันนะครับอันนี้เป็นตะกรุดตะกรุดที่เป็นลูกปืนจริงๆนี่นะเป็นเป็นปลอกลูกปืน นะครับอันนี้ก็คือปลอกลูกปืนอันนี้ก็จะเป็นปลอกลูกปืนที่เป็นดอกสีดำนะครับแต่ถามว่าถ้าเป็นรุ่นหนึ่งสีดำก็มีแต่ว่าถ้ามาปีถัดๆมาหมายความว่าปีห้าหกท่านอาจารย์ออกนะครับแล้วก็ปีหกศูนย์ก็จะออกเป็นปลอกลูกปืนนะจะเป็นดอกสีดำนะอ่าถ้าเป็นดอกสีหรือสามกษัตริย์เนี่ยไม่ได้ออกละ นะท่านไม่ได้ทำขึ้นมานะครับก็เหลือแต่ของเก่านะพอมีได้เช่าบูชานะครับใครที่เช่าบูชาก็คงจะรู้จัก นะในฐานะที่ว่า อาจารย์ที่ เป็นเครื่องรางของขลังเนี่ยนะสายเดือดเนี่ยก็ก็คือเขาสุนโมนะที่ตอนนี้จับตาดูได้ นะเขามาส่วนอันนี้ถามว่าอันนี้คืออะไรอันนี้ก็จะเป็นปอก ไม่ไม่ใช่ปอกลูกปืนนะเป็นผงแร่เหล็กไหลที่กรอกเข้าไปในปอกลูกปืนแบบเดียวกันเนี่ยแต่อยู่ด้านนอกเออกลับกันอันนี้อยู่ด้านนอกนะพอกด้านนอกไว้เนี่ยพอกด้านนอกแล้วก็ทำให้ตัน นะครับแล้วก็อยู่ด้านผงแร่เหล็กไหลก็อยู่ด้านในก็มีนะจะอยู่ เนี่ยอันนี้ นะอันนี้คือพอกอันนี้เป็นตะกรุดรุ่นหนึ่งที่จานมือนะทองฟ้าบาทนะผู้ชมนะหลายตังค์ไหมก็ ตอนนี้หลายตังค์แล้วครับ ราคาหลักพันอยู่หลายตังค์อ่ะไม่ใช่ราคาหลักร้อยพูดภาษาอย่างนี้ดีกว่าจะเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ยังมียันกอบเพชรปืนแตกนะยันกอบเพชรปืนแตกนี่คือจานมือเป็นยันสายเหนียวสายเกาะเพชรเลย นะครับท่านผู้ชมพุทธคุณหายห่วงแล้วข้างในนี่ก็จะมีเนื้อเนื้อเหล็กไหลอยู่ นะเป็นเนื้อเหล็กไหลเนื้อผงเนี่ยใส่เข้าไปด้านในนะครับไปอยู่ด้านในนี้ก็มีท่านผู้ชม ไม่ธรรมดานะครับส่วนเหรียญมงคลชัยอันนี้เป็นมงคลชัยหลังเรียบนะเออหลังเรียบคืออะไรท่านผู้ชมมาสงสัยอีกหลังเรียบยังไงไม่จริงๆเลยทำไมชอบสงสัยจังผมสงสัยผมก็ต้องแงะให้ดูแต่กันเนี้ยถ้าไม่สงสัยผมก็จะไม่แงะให้ดูนี่อันนี้ด้านหน้าเห็นไหมด้านหน้ามงคลชัย นะแล้วก็มีจานมือนี่หลังเรียบหลังเรียบก็คือไม่ต้องปั๊มยันแต่ใช้จานอะไรมันจะมีรอยจานอยู่ รอยเขียนเอานี่แหละนะ เนี่ยคือมงคลชัยนะครับออกปีห้าหกนะเออออกปีห้าหกส่วน ชัยชนะนี่ชัยชนะท่านผู้ชม ชัยชนะอยู่ไหนอยู่